หมุนเวียนกันไปนะครับ คุณกำลังฟังรายการไปไหนดีนะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า Nova เอฟ เอ็ม นะครับ ผมดีเจต้นก็อยู่กับคุณตรงนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังนะครับเป็นคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ วันนี้รายการไปไหนดีนะครับ ขอชวนคุณผู้ฟังไปทานก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟรสเลิศนะครับ ที่ร้าน Big โฟ รสเด็ดนะครับ สไตล์คาวบอย ร้านอยู่ริมถนนสุขุมวิทนะครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดช่องลมนะครับ บางละมุงใกล้ๆกับโชว์รูมนิสสันนะครับ ถ้าฝั่งขาเข้าพัทยาเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณนะครับ บริการคุณด้วยก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟรสเด็ดนะครับ ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ รสชาติดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ส่วนประกอบนะครับ ก็มีวัตถุดิบที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ทั้งลูกชิ้นปลา เส้นปลา ลูกชิ้นหมู กุ้งชุบแป้งทอดนะครับ แล้วก็ซอสแดงสำหรับใส่ในเย็นตาโฟ ล้วนทำเองนะครับ และเป็นสูตรพิเศษของทางร้านด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลรสจัดจ้านนะครับ ทั้งน้ำใสและน้ำข้นนะครับ และที่ร้านก็ยังมีเมนูอื่นๆนะครับ ให้เลือกอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาหมูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวขาหมู อันนี้แปลกมากเลยนะครับ ใครเคยทานหรือยังนะครับ ก๋วยเตี๋ยวขาหมู แล้วก็ยังมีต้มเลือดหมูโจ๊กทะเลนะครับ และเมนูแนะนำกับไข่กระทะสูตรเวียดนามนะครับ ประกอบด้วยหมูยอ กุนเชียง ไข่สองฟองนะครับ ไข่ดาวนะครับ แล้วก็หมูผัดปรุงรสด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ คอกาแฟนะครับ ก็ยังมีกาแฟสดนะครับ หลากหลายเมนูทั้ง เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ ให้ได้เลือกสั่งกันนะครับ ร้าน Big โฟ รสเด็ดนี่ก็เปิดบริการตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเลยนะครับ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นนะครับ หยุดทุกวันที่หนึ่ง แล้วก็วันที่ สิบหก ของเดือนนะครับ ก็จำง่ายๆว่าวันลอตเตอรี่ออกนั่นแหละครับ หยุด สอง วันนะครับ เดือนละ สอง วัน แล้วก็ยังมีบริการรับจัดงานนอกสถานที่ด้วยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก หก สาม นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก หก สาม คุณหญิงนะครับ เจ้าของร้านนะครับ ติดต่อสอบถามได้เลย เผื่อว่าจะจัดงานข้างนอกก็โทรมาให้เหมาไปอะไรประมาณนี้นะครับ ได้เลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ กับร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยว Big โฟ นะครับ